แบบไหนบ้างที่จะมีคนจ้างรีวิวโดยเฉพาะ โอเค เราจะตัดในเรื่องของ engagement ออกไปก่อนเนาะว่าจะมียอดวิวยอดอะไรยอดคนติดตามเท่าไหร่กันบ้าง โอเค เราจะมาพูดอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือการเป็น character ของตัวเราเอง ผมจะย้ำ character บ่อยๆ มากในทุกครั้งที่ทำคลิปสอนไป เหตุผลคือเอเจนซี่จะมองเรื่องของ character ว่าเหมาะเจาะและลงตัวกับตัว product เขาแค่ไหน อันนี้คือส่วนที่ 1 ส่วนที่2นะครับคือ character ของตัวคุณเองเนี่ยการเล่าเรื่องการที่คุณเล่าเรื่องและมีคนติดตามคุณเนี่ยชื่นชอบในความเป็นตัวของคุณเองอะมากแค่ไหน เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่เอเจนซี่อยากจ้างคุณ เขาต้องการจ้างให้ผู้ติดตามของคุณ แฟนคลับของคุณ สนใจและเห็น product ของเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะตะบี้ตะบันนะครับตะบี้ตะบันทำโปรโมทตะบี้ตะบันทำที่จะทำคลิปรีวิวเพื่อให้ได้รายได้นะครับ แต่คุณลืมความเป็น character ของคุณเอง ดังนั้นสิ่งที่เอเจนซี่มักจะมองเลยก็คือ character ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย character ที่มี FC ติดตามโดยเฉพาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแนวเซ็กซี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแนวสายกิน เชื่อไหมครับว่าทุกอย่างที่คุณทำจะมีคนสนใจและคุณจะมี FC ซึ่ง FC กลุ่มนี้แหละทำให้เอเจนซี่ที่อยู่ข้างนอกในโลกภายนอกที่มีก่อเป็นพันเป็นหมื่นเจ้า หรือแม้กระทั่งแบรนด์เองเนี่ยเขาสนใจกลุ่มนี้มากกว่า นอกจากแค่ยอด engagement เท่านั้น ดังนั้นนะครับย้ำอีกครั้งว่า character ของช่อง character ของคุณ character ของการสื่อสาร character ของรูปภาพ เป็นสิ่งสำคัญที่เอเจนซี่มักจะมองเป็นอันดับต้นๆ มากกว่า engagement นั่นเอง หากใครนะครับที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หากใครที่กำลังจะเป็นบล็อกเกอร์รีวิวบล็อกเกอร์ต่างๆนะครับ หันกลับมามองตัวเองสักนิดนึงครับว่าคุณกำลังเป็นนักรีวิวใน character แบบไหน